อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
แฟนผีว่าไงหากแมนยูยกเครื่องมิดฟิลด์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังมองหากำลังเสริมในแนวกองกลางเพื่อเสริมเกมรุกในช่วงฤดูกาลหน้า แม้ว่าพวกเขาจะมีกองกลางที่ดีอยู่แล้วล่าสุดมาเซล ซาบิเซอร์กองกลางตัวยืมเพิ่งยิงประตูแรกให้กับทีมหลังย้ายมาจากไบเยิร์นมิวนิกด้วยสัญญายืมตัวจนจบซีซั่นนี้ ซึ่งซาบิเซอร์ยิงประตูสำคัญให้กับปีศาจแดงพลิกนำฟูแล่ม 2-1 ก่อนกลับมาเอาชนะ 3-1 ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึก FA คัพ นอกจากนี้แมนยูที่มีวาลเวกฮอสศูนย์หน้าร่างโย่งทีมชาติเนเธอร์แลนด์ที่ยืมตัวมาจากเบอร์สลีย์และจะอยู่ร่วมทีมจนถึงเดือนมิถุนายน 2023 โดยไม่มีออปชั่นซื้อขาด แต่ทั้งนี้แหล่งข่าววงในระบุอาจมีการเปลี่ยนแปลงซื้อขาดถาวรเกิดขึ้นกับนักเตะรายนี้ จากรายงานของสื่อต่างประเทศอย่างแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวว่าทั้งเบอร์สลีย์และไบเยิร์นมิวนิกน่าจะเปิดรับฟังข้อเสนอนี้และการทำข้อตกลงอาจง่ายขึ้นหากผู้เล่นทั้งสองต่างมีความสุขภายใต้การคุมทีมของเทนฮากอย่างไรก็ตามก็มีคำถามตามมาว่าหากนักเตะของแมนยูไนเต็ด มีมิดฟิลด์ทีมชุดใหญ่ 5 คนที่อายุมากกว่า 29 ปีนั้นอาจเป็นปัญหาที่กำลังตามมาในอนาคตหรือไม่ซึ่งคาเซมิโร่ คริสเตียน อีริกเซน บรูโน่ แฟร์นันด์ 2 คนแรกก็ 31 ปีและเฟอร์นันด์ก็ 29 แล้วส่วนแข้งสำรองอย่างเฟสและซาบิเซอร์ที่อายุ 30 แต่ทั้งนี้ยังเร็วไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยกเครื่องกองกลางทั้งหมดโดยแข้งหลักอย่างคาเซมิโร่ เอริกเซนและแฟร์นันด์น่าจะกลับมารวมพลได้อีกครั้งในฤดูกาลหน้าและต้องติดตามกันต่อไปว่าเทนฮากจะเซ็นสัญญาใหม่กับมิดฟิลด์ที่มีอยู่แล้วหรือไม่หรือหาตัวเลือกใหม่ที่มีอายุน้อยกว่ามาร่วมทีม ยูเซนโบเผยคำพูดกับเทนฮากทำเอาอึ้งไปเลย ยูเซนโบตำนานลมกดชาวจาเมกาเผยบทสนทนาที่ได้คุยกับเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมชาวดัตช์ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมเอฟเอคัพที่ชนะฟูแล่ม 3-1 ในศึกเอฟเอคัพรอบรองชนะเลิศเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ยอดนักวิ่งระยะสั้นเจ้าของ8เหรียญทองโอลิมปิกเกมได้ชื่อว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้แมนยูโดยเขามีโอกาสได้เดินทางมายังถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเพื่อชมทีมรักปะทะกับฟูแล่มซึ่งบทสรุปปีศาจแดงได้ผ่านเข้ารอบตัดเชือกฟุตบอลถ้วยเก่าแก่ที่สุดในโลก ยูเซนโบลต์เผยว่าตนมีโอกาสได้พูดคุยกับเทนฮากพร้อมทั้งกล่าวขอบคุณนายใหญ่เลือดดัชที่สามารถฉุดแมนยูไนเต็ดขึ้นมาเป็นทีมที่แข็งแกร่งอีกครั้งและยังช่วยทีมคว้าแชมป์คาราบาวคัพได้สำเร็จทั้งๆที่เข้ามากุมบังเหียนเพียงซีซั่นแรกเท่านั้น สิ่งแรกผมได้บอกเขาว่าขอบคุณนะเขาก็ถามกลับมาว่าขอบคุณเรื่องอะไร ผมบอกว่าคุณได้นำคืนวันที่รุ่งเรืองกลับคืนมา สำหรับในช่วง2ปีที่ผ่านมามันเป็นเรื่องยากลำบากสำหรับนักเตะและทีมและทุกอย่างมันไม่มีความแน่นอนคุณรู้ใช่ไหมจริงๆแล้วตอนนี้เราสามารถมองเห็นความมั่นคงของเราและการพัฒนาก้าวไปข้างหน้ามันยอดเยี่ยมจริงๆ สตีเฟน เจอราร์ดอดีตกองกลางลิเวอร์พูลมองว่าถึงเวลาแล้วที่แฮร์รี่เคนกองหน้าของท็อตแนมฮอสเปอร์ควรจะย้ายหาสโมสรใหม่ในซัมเมอร์นี้ กัปตันทีมชาติอังกฤษเพิ่งกดจุดโทษเป็นประตูในเกมที่ทีมบุกเอาชนะอิตาลี 2-1 ในศึกยูโร 2024 รอบคัดเลือกเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาซึ่งส่งผลให้เจ้าตัวก้าวขึ้นไปเป็นดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของอังกฤษเรียบร้อย ท่ามกลางข่าวลือเรื่องย้ายออกจากสเปอร์อย่างหนักหลังจบซีซั่นนี้เจอราร์ดก็เห็นด้วยว่าคงถึงเวลาที่แฮร์รี่เคนควรจะออกไปหาสโมสรใหม่เพื่อความสำเร็จของตัวเอง มันเป็นจุดโทษที่น่าเหลือเชื่อแม่นยำพุ่งเสียบข้างตะข่ายเขาคือหนึ่งในนักเตะที่สังหารจุดโทษที่ดีที่สุดในโลก นั่นคือเหตุผลว่าทำไมมันจึงเป็นเรื่องน่าประหลาดใจอย่างมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นในฟุตบอลโลก คุณกำลังพูดถึงความยิ่งใหญ่คุณกำลังพูดถึงหนึ่งในนักเตะหมายเลข 9ที่ดีที่สุดในโลกปัจจุบันและนั่นคือเหตุผลที่ในทุกตลาดซื้อขายเขาจะถูกพูดถึงอยู่ตลอดคุณก็รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร บางทีมันถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องย้ายทีม อดีตแข้งเผยมูรินโญ่เคยตัดพ้อบอร์ดแมนยูคงไม่ทุ่มเงินให้ล่าฟานไดค์คริสกามาล่าอดีตแข้งที่เคยเล่นในพรีเมียร์ลีกระบุมูรินโญ่เคยบอกว่าคนใหญ่คนโตของแมนยูไนเต็ดจะไม่มีวันอนุมัติเงินก้อนโตให้ไปซื้อเฟอร์กิลฟานไดค์แน่นอนหลังจากตอนแรกกามาล่าเชียร์ให้มูรินโญ่รีบคว้าฟานไดค์ไปเสริมแกร่ง อดีตกองกลางอังกฤษเปิดเผยว่าโชเซ่มูรินโญ่เคยพูดเองว่าบอร์ดบริหารแมนยูไนเต็ดจะไม่มีทางมอบเงินก้อนโตให้เขาเซ็นสัญญากับฟานไดค์แน่ๆในช่วงก่อนหน้าที่ลิเวอร์พูลจะได้ตัวดาวเตะชาวดัตช์ไปร่วมทีม ฟานไดค์เคยทำผลงานได้อย่างโดดเด่นตอนอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันทำให้เขาตกเป็นเป้าหมายของหลายทีมก่อนที่ลิเวอร์พูลจะได้ตัวเข้าไปร่วมทัพด้วยค่าตัว 75 ล้านปอนด์เมื่อปี 2018 ซึ่งดาวเตะวัย 31 เล่นได้อย่างสุดยอดมาหลายซีซั่นจนได้รับคำชมอย่างมากรวมถึงทำให้หงแดงได้แชมป์หลายรายการ